ออนสากลค่ะมูลนิธิไลออนสากล LCIF นะคะก็มอบอาคารหอสมุดให้กับโรงเรียนสันป่าตองวิทยาคมจังหวัดเชียงใหม่เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อนักเรียนและประชาชนโดยรอบค่ะ ที่โรงเรียนสันป่าตองวิทยาคมอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นายสมศักดิ์โลวิสุทธิ์ผู้ประสานงานไลออนสากล LCIF ภาค 310 อดีตกรรมการอำนวยการไลออนสากลนำสมาชิกไลออนสากลร่วมมอบอาคารหอสมุดให้กับโรงเรียนสันป่าตองวิทยาคมโดยมีนายเจียมพดลชัยยาลักษณ์ผู้อำนวยการโรงเรียนสันป่าตองวิทยาคมเป็นตัวแทนรับมอบค่ะ
ทั้งนี้สโมสรไลออนเชียงใหม่เพชรนครพิงค์และสโมสรไลออนเชียงใหม่สันผีเสื้อ for Life ร่วมกันทำกิจกรรมการกุศลเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อนักเรียนและประชาชนที่ยังขาดแคลนและมีความต้องการให้ได้รับประโยชน์ในระยะยาวจึงได้ทำการสำรวจและพบว่าโรงเรียนสันป่าตองวิทยาคมขาดแคลนหอสมุดที่ถาวรจึงได้เสนอเรื่องไปที่มูลนิธิไลออนสากล LCIF ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเพื่อของงบประมาณ 1 ล้านบาทในการสร้างอาคารหอสมุดแต่พบว่ายังมีเงินเหลือจากอัตราแลกเปลี่ยนอีก 60,000 บาทจึงได้จัดซื้ออุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในหอสมุดเพิ่มเติมอีกด้วยครับ
คราวนี้ เราได้รับการสนับสนุนนะฮะในการที่สร้างหอสมุดให้โรงเรียนสันป่าตองนะครับตลอดเวลามานี้เนี่ยเราก็ได้รับ การช่วยเหลือจากมูลนิธิไลออนสากล มาไม่ต่ำกว่า 6 ล้านกว่าเหรียญสหรัฐนะครับ ก็ เรามีคำขวัญที่อยู่ว่าที่ไหนมีความต้องการนะครับที่นั่นมีไลออนส์และวันนี้ที่เรามาอยู่ตรงนี้ก็เนื่องจากว่าโรงเรียนสันป่าตองเนี่ยมีความต้องการ